ส่วน Gen Y ก็คือตั้งแต่ 32 ไล่มาถึง 18 ใคร Gen Y ยกมือดิวิเคราะห์ตัวเองนี่เป็นไงคน Gen Y อ่ะ Gen Y เนี่ย1ชอบงานเป็นทีม เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาโดนเลี้ยงโดนคน Gen X มา คุณเคยเห็นลูกประจำออฟฟิศไหม ลูกประจำออฟฟิศหลานประจำออฟฟิศวันนี้พ่อแม่มาเอาลูกมาด้วยอย่างเงี้ย ลูกนั้นก็จะวิ่งไปทั่วสำนักงานน่ะเป็นลูกของคนออฟฟิศ เพราะอะไร เพราะโดนเลี้ยงพวกเลี้ยงอย่างเงี้ย พอเลี้ยงงี้ปั๊บเวลาแม่ประชุมนั่งประชุมมันเห็นแม่ประชุมกัน ประชุมกัน brainstorm กันคุยนั่นคุยนี่ปรึกษางานกัน ไม่ได้ทำงานคนเดียวอ่ะ จับกลุ่มคุยมาอย่างนี้ มันก็เลยจำว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกลุ่มที่ติดกับการทำงานเป็นทีม งั้นชัดๆยังไง Gen X บอกว่าให้ประชุมเชียงใหม่ครับ แล้วก็แพ็คกระเป๋าไป แต่ Gen Y ประชุมเชียงใหม่ ใครไปบ้าง ไอ้ป๋องไปป่ะ ไอ้ก๊อฟไปไหม ให้กลุ่มนี้ไป อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไป present ให้คนกลุ่มนี้ทำงาน ให้มันมีกลุ่ม จับกลุ่มมันเลย เองไป2คน3คน อย่างน้อยมันไป2คนก็ happy แล้ว แค่ยอมเสียงบประมาณเพิ่มนิดนึง แต่มันทำงานได้ดีดีกว่ามันไปคนเดียวมันไม่ได้ มันไม่ใช่ Gen X นะ Gen Y เพราะมันโตมาแบบนี้ มันไม่ได้โตมาแบบช่วยเหลือตัวเองเหมือน Gen X ไม่ค่อยอดทนคนกลุ่มนี้ แล้วก็หวังจะได้เงินเดือนสูง แต่ไม่อยากไต่เต้าจากล่างขึ้นไปบน พวกนี้ก็เลยพยายามเอาเต้าไต่ขึ้นไปเลย จะทำงานเพื่อเก็บเงินสร้างทำงานแล้วก็พัฒนาความรู้จนกระทั่งถึงเป็นผู้บริหารยากว่ะ กูเป็นผัวเมียผู้บริหารเลยกว่าง่ายดี เขาจะได้ตำแหน่งตรงนั้นไปเลยไง เป็นเมียเจ้าของก็เป็น MD ไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาไต่เต้าเสียเวลา คนกลุ่มนี้คิดแบบนี้เยอะมาก มันคืออาชีพอะไรแปลกๆกับคนกลุ่มนี้ อาชีพเจน เป็นไงคะ มีผัวไหม มีเพชรไหม ทั้งนั้นนะคุณไปดูเนี่ย ไม่มีเจนเราเลยนะ <laughs> ไม่มีเจนเราเลย ไม่มีเจนบีเลย มีแต่เจน Y เจน <laughs> ก็มันไม่ชอบเหนื่อยแล้วทำงานอย่างนี้ปั๊บมันได้ผัว มันได้เพชรไปแลกเป็นเงิน มันได้เงินเป็นหมื่นเลยนะบางคนน่ะ บางคนก็ทำงานนี่เหนื่อยทำทำไม สติปัญญามานั่งคิดเจ้านายโขกสับก็ไม่ได้ ไปนั่งอยู่คาราโอเกะดีกว่านั่งกันสวยๆให้เขาจับมือนิดกอดหน่อยหอมแก้มนิดนึงเดี๋ยวก็ได้เงินทิปมาเป็นพันเป็นหมื่นแล้วเดือนนึงเป็นแสนละเพราะคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ไม่ชอบเหนื่อย ไม่อยากลำบากอดทนต่ำมาก คุณเจอคนกลุ่มนี้ยิ่งเจนแบบประเภท 19 20 25 จบใหม่ๆกระแทกเป้งเดียวมันลาออกเลยนะดุมานิดนึงพูดนึงไปกูไม่อยู่ก็ได้นะไปเลยนะเราจะปวดหัวกับคนกลุ่มนี้มากเพราะว่าตีหน่อยเดียวนั้นออกเลย ยิ่งถ้าฝึกงานยิ่งถ้าไอเขาเรียกอะไร probation อยู่ 3-4 เดือนเนี่ยหลุดเร็วมาก ความอดทนต่ำไม่ได้โดนฝึกมาลองลูกเราอะล้มแผลลงไปอย่างเงี้ยพ่อยืนลุก ลุก ต้องลุกเองเนี่ยเดี๋ยวนี้พอล้มแผลปั๊บแม่อุ้มผมจับแม่อุ้มมันก็ไม่ต้องอดทนไงอยากได้อะไรร้องไห้เดี๋ยวแม่ก็ซื้อให้แต่รุ่นผมอะแอะร้องไห้พ่อเดินหนีเลย หยิบอย่าหยิบนะตำรวจจับนะขโมยเขานะ กลัวตำรวจจับวิ่งตามทั้งน้ำตาออกก็ไม่ได้ ใช้แผนที่ไม่ได้ <laughs> ส่วนใหญ่จัดสรรเวลาจำนะงานกับส่วนตัวนะ เมื่อกี้นี่อะไร งานกับครอบครัวนะอันนี้งานกับส่วนตัวนั้นคนกลุ่มนี้สังเกตดีๆดิงานเป็นหลักแล้วก็ตัวเองเป็นหลักตัวเองเป็นหลักคืออะไรหลังจากงานแล้วตัวเองล้วนๆเลยจะไปเที่ยวกับใครจะไปกินเหล้าที่ไหนไปปาร์ตี้อะไรไปช้อปปิ้งที่ไหนจะดูหนังอะไรกับใครไม่ต้องไปยุ่งส่วนตัวล้วนๆไม่มีครอบครัวเลยเพราะว่ายังไม่มีครอบครัวด้วยแล้วก็ไม่ค่อยสนใจครอบครัวตัวเองเลยเที่ยวให้เต็มที่ happy กับตัวเอง เงินก็ใช้สุดเงินก็ใช้ของตัวเองไม่เดือดร้อนใคร แต่ก็ไม่ได้เผื่อให้ใครเหมือนกัน อะไรก็ตามที่เป็นส่วนตัวอย่าไปยุ่งเขาพี่ประชุมเสร็จแล้วเดี๋ยว5 โมงใช่ไหมเดี๋ยวหนูต้องรีบไปจบแค่นั้นรู้แค่นั้นพอจะรีบไปไปไหนไปอะไรกับใครทำอะไรไม่จะถามเขาทำไมเรื่องส่วนตัวเขาเขาไม่ชอบนะ เขาไม่ชอบพอไม่ชอบอย่างนี้เขาจะไม่อยากคบกับเราไม่อยากทำงานกับเราเพราะว่าเดี๋ยวซักไซ้เนียนมาถามเรื่องส่วนตัวเขาไม่ชอบบางทีโทรศัพท์มายังไม่กล้าแตะเลยพอโทรศัพท์มาปั๊บโทรศัพท์ ยังไม่กล้าหยิบเลยไม่กล้าสนใจเลยก็กลัวมันจะหาว่าเดี๋ยวไปดูเรื่องส่วนตัวมันก็เดี๋ยวนี้มันก็เลยมีสำหรับมีฟิล์มรุ่นใหม่ของเด็ก ผมเพิ่งเจอว่ะผมวันนั้นผมเจอ มันเดินมาถึง พี่น้องมันแปะป้ายไงฟิล์มรับติดฟิล์มกันเสือก จริงๆผมน้องฟิล์มกันเสือกคืออะไรวะอ๋อพี่ฟิล์มที่พี่ติดแล้วอ่านได้คนเดียวคนอื่นอ่านไม่ได้ ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีพี่ลองดิมันก็โทรศัพท์มันวางพี่ขยับไปเลยขยับปั๊บไม่เห็นจริงๆว่ะ มันต้องตรงหน้า 100% จริงๆถึงเห็นน่ะมันมีฟิล์มกันเสือกด้วยเหรอวะ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมันติดป้ายว่าฟิล์มกันเสือก <laughs> ตลกดิ <laughs> ไม่ใครยุ่งเลยอ่ะ ชะเง้อยังไม่เห็นเลย <laughs> ตลก <laughs> วันก่อนขึ้นรถขึ้นเครื่องบินอ่ะเขาเปิดโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้อยากเสือกหรอกแต่ว่าแต่เดไปกูไม่เห็นมันติดฟิล์มอะไรแต่กูไม่เห็นมันโทรศัพท์กูมึงเห็นของกูได้หมดเลย <laughs> แต่มันชอบมันตั้งชื่ออ่ะสมัยผมมีแต่บัตรเสือก มีไหมบัตรเสือกอ่ะ พวก Gen V พวก Gen Y คุณไม่มีคลาสสิกอย่างนี้หรอก มีบัตรเสือกบัตรห้ามเสือกบัตรจีบนะมีบัตรจีบไหม มีบัตรจีบด้วยไม่ใช่ธรรมดาสมัยผมอ่ะ พอพิมพ์แล้วพิมพ์เลยนะ พิมพ์เลยนะบอกให้พิมพ์เหมือนนามบัตรเลยนะ ผมจอมพลสุภาพขออนุญาตจีบคุณได้ไหมครับอย่างนี้เลยนะแล้วพอเดินไปถึงปั๊บชอบใจใครวางเลยนี่วางขอจีบแล้ว กติกาบอกแล้วขอจีบแล้ว ถ้าเขาไม่ให้จีบก็ไม่เป็นไรก็หยิบบัตรกลับ แต่ถ้าเขาหยิบบัตรไปแสดงเขาอนุญาตให้จีบจีบได้ไม่ได้ไม่รู้มันเลยกลายเป็นความคลาสสิกไง อยากจะเสือกเรื่องใครวางบัตรก่อน ขออนุญาตเสือกมันเสือกกูไม่ผิดกฎมึงห้ามด่ากูเพราะกูบัตรเสือกอยู่แล้วเฮ้ยคุณเอามาทำก็ได้อาจเป็นแฟชั่นย้อนกลับมาก็ได้นะ เมื่อก่อนมันโกรธไม่ลงจริงๆรออะไรวะอะไรวะแล้วมันวางบัตรอะไรเรื่องอะไรวางเงี้ยมันเอามันขออนุญาตเสือกแล้วนี่หว่าด่ามันไม่ได้ <laughs> ขออนุญาตเสือก คลาสสิกเสียดายที่ไม่ได้เก็บเอาไว้ผมไม่ได้เก็บสะสมไว้อะมันมีความคลาสสิกจริงนะ เหมือนโทรศัพท์อะคุณไม่รู้หรอกว่าการกำเหรียญแล้วยืนรอโทรศัพท์มันทุกข์ใจขนาดไหนอะ ใช่ไหมกำเนี่ยแล้วคนต่อคิว4คนเพื่อจะกดหยอดเงินตู้สาธารณะแล้วไม่ถึงคิวสักทีและจะมีการพอถึงคิวเราไปยืนข้างมอง ถึงเมื่อไหร่มึงจะวางมึงก็หยอดอยู่นั่นแหละมึงไม่ให้กูทำโทรสักทีอะไรอย่างเงี้ยมีการมองข้างตึกนะมองข้างข้างไอ้นั่นมันใสๆยืนมองตรงหน้าตู้มันหันงี้ไง เราก็ยืนรอประตูเข้ามันก็ยืนอย่างงี้เราก็เดินอ้อม ยืนมองงี้เลยอ่ะมึงเมื่อไหร่จะออกทีกูนานแล้วเนี่ยสาธารณะก็แบ่งกันดิ โอ้ยคลาสสิกสนุกมากสมัยก่อน คราวนี้จะสื่อสารคน Gen Y ทำไงหนึ่งอย่าสื่อสารที่มันสลับซับซ้อน เพราะ Gen Y ชอบอะไรง่ายๆชอบอะไรสบายๆเพราะนั้นตรงๆอย่าซับซ้อนมากไม่ต้องมาทำเล่นลิ้นไม่ต้องมาทำเป็นชักแม่น้ำทั้งห้าไม่ต้องมาโอ้โลมปฏิโลมจริงๆนะพี่นะมีความปรารถนาจะพี่ให้ทำอะไร พูดอย่างนี้พี่ให้ทำอะไรก็ช่วยพี่พิมพ์เอกสารหน่อยแค่นั้นแหละเดี๋ยวทำให้จบไม่ต้องพูดทำไมเสียเวลารำคาญ แล้วก็ตรงไปตรงมาคือทื่อๆเลยบางทีไม่ต้องมาเล่นลิ้นไม่ต้องมาอารัมภบทไม่ต้องมาใช้ wording อะไรมากมายอันนี้พูดถึงถ้าคุยกันทั่วๆไปปกตินะ สั่งงานอะไรเงี้ยทื่อๆเลยแล้วอย่าใช้เวลานานเพราะมันไม่ชอบ มันชอบเร็วๆถ้าคุยกันดีขนาดไหนก็ตามแต่ใช้เวลาไม่นานเนี่ยเรียกเมื่อไหร่มันมาแต่ถ้านานๆเมื่อไหร่เอาแยก เอาแยกประชุมบ้าเลยชั่วโมงวะ ไม่คุยเลยเลยไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนบ่นอยู่นั่นบ่นนั่นบ่นนี่มันจะรำคาญเด็กให้สั้นๆกระทัดรัดสั่งงานสั่งตรงๆสั้นๆแล้วก็อย่าลามเรื่องส่วนตัวเขา สื่อสารแค่นี้พอคนกลุ่มนี้ ส่วนเจนสุดท้ายคือเจน C คือเจน Z